มันก็ฟ้องอะไรบางอย่างนะครับว่าทำไมนักลงทุนที่ทุนสถาบันที่หุ้นในระยะยาวทำไมเขาถึงหุ้น
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาหรือกระทั่งวอร์เรน
ค่ะ
บัฟเฟตที่ทุกคนรวมทั้งผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นนักลงทุนในดวงใจที่เก่งเนี่ยทำไมช่วงเร็วๆนี้ขายหุ้น สายการบินหมดเลยทั้งที่ ตอนที่มาขายตอนที่ราคาเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่แล้วหรือว่าขายหุ้นกลุ่มสถาบันการเงินที่ซื้อตั้งแต่สมัยตอนที่
อืม
Hamburger Crisis ตอนนั้นแล้วก็แบบถือมาตั้งยาวถือมาเป็น10 ปีเพิ่งมาขายเอาช่วงนี้เพราะอะไรมันคงมีเหตุผลอะไรบางอย่างถูกไหม
ค่ะ อืมคุณคิดก็ยังเชื่อเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน
ใช่ครับครับผมคิดว่าในสุดมันหุ้นมันก็ต้องอิงปัจจัยพื้นฐานนะคือมันในระยะยาวมันอาจจะมีบางช่วงไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ควรจะเป็นแต่มันจะไม่สอดคล้องกันไปตลอดเป็นไปไม่ได้เพราะผมลงทุนมา20
ค่ะ
ปีผมเห็นอยู่แล้วว่ามันมีบางช่วงบางเวลาที่บางจังหวะที่มันอาจจะไม่สอดคล้องกันได้แต่วันที่นักลงทุนเริ่มตระหนักแล้วว่ามันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เขาคาดคิดเนี่ย
อืม
ถึงตอนนั้นก็
ค่ะ
เวลาบทที่มันจะลงมาก
อืม็
อาจจะ ทำขาดทุนได้มาก
ค่ะจริงๆมหัศจรรย์มันก็เกิดขึ้นได้ตลอดในตลาดหุ้นไทยนะคุณคิดคะดูอย่างกรณีของบริษัทการบินไทยถึงแม้ว่ากำลังเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ
ครับผม
คนก็ยังรู้สึกว่าเขายังมีมูลค่าที่เข้าไปลงทุนกันหรือคุณคิดมองว่ายังไงคะเนี่ยการบินไทยขึ้นมาโอ้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ตอนนี้
30-40%ได้แล้วมั้งคะ
วันนี้ปิดเท่าไหร่5 บาทกว่า6 บาทกว่าไหมผมไม่ได้ดู
ใช่ค่ะวันนี้ก็ขึ้นไปอีกค่ะ
สมมติที่ต่างว่าเรามาดู การเดี๋ยวนะผมขออนุญาตแชร์ให้ดูนะครับ
ค่ะ
เนี่ยนี่คือหุ้นของการบริษัทการบินไทยนะ แต่ของวันนี้ผมยังไม่ได้เอามาลงเนี่ยถ้าคุณเอาดูเนี่ยว่าเราจะเห็นว่าเมื่อวันที่23
ค่ะ
มีนาหุ้นตัวนี้ลงไปต่ำสุดที่2.76 บาท
ค่ะ
นะแล้วเผลอแป๊บเดียวเองอ่ะมันมาวันที่20 เมษายน29วันที่29 เมษายนนั้นขึ้นไป7 บาท7 บาทกว่าเกือบ8 บาท
อืม
นี่มันแค่เดือนกว่าๆเองนะมันขึ้นมาเกือบ 200% ผมก็มานั่งคิดดูว่าเอ๊ะมันทำไมมหัศจรรย์อย่างมากเลยว่าลงทุนแป๊บเดียวแค่ไม่ถึง2
ค่ะ
เดือนเนี่ยเดือนกว่าๆเองขึ้นมาตั้งเกือบ 200% หุ้นตัวนี้เนี่ยมันมีทุนจดทะเบียนที่เรียกชำระแล้วประมาณ 21,000 กว่าล้าน
ค่ะ
แต่ความที่พา10 บาทก็จะมี หุ้นอยู่ประมาณ 2,100 กว่าล้าน
ค่ะ
ตอนที่มันลงไป2 บาทกว่าเนี่ยถ้าว่า market cap ของหุ้นการบินไทยมันเหลืออยู่แค่ 5,000 กว่าล้าน
อืม
นะเพราะฉะนั้นเงิน 5,000 กว่าล้านเนี่ยถ้าท่านจะมีใครมาทำราคาอะไรเนี่ย ถ้าคนที่นักลงทุนรายใหญ่หน่อยสักจับมือสักคนสองคนเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถที่จะกระตุ้นให้ราคาเนี่ยมันขึ้นมาได้เยอะเพราะว่า มันก็ไม่ได้เป็นหุ้นที่มี market cap เยอะมากเมื่อเทียบกับperception ของคน
อ๋อเข้าใจแล้ว
รู้สึกว่ามัน ความยิ่งใหญ่ของการบินไทย
ราคาหุ้นไม่ได้ต้องใช้ตังค์เยอะ
ใช่ฮะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งไอ้หุ้นตัวนี้ประมาณสัก 70% เนี่ยถือหุ้นโดย กระทรวงการคลังกองทุนวิริพัฒน์แล้วก็แบงก์ออมสิน
ค่ะ
3-4 ปาร์ตี้นี้รวมกันรู้สึกจะประมาณเกือบ 70% นะฮะเพราะฉะนั้นก็เหลือหุ้นที่เป็น free float อยู่ประมาณเกือบ 30% ไม่นับลงทุนระยะยาวก็หักออกไปก็อาจจะเหลือสัก20
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ค่ะ
20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันหุ้น 2,100 กว่าล้านก็มันก็ถ้า 20% ก็ประมาณ400 กว่าล้านเองนะฮะ
ค่ะ
400 กว่าล้านหุ้นตอนนั้นลงไป2 บาทกว่าถ้าเกิดว่ามีหุ้นที่หมุนเวียนในตลาดมันไม่ถึงมูลค่าไม่ถึงพันล้านเลยนะ
อืม
จริงๆรายใหญ่ไม่กี่คนสองคนเดียวก็ปั่นได้ก็จะทำราคาก็ทำไม่ยากแล้ว
ค่ะ อืมคุณกิ๊ดกำลังจะเตือนอะไรกับนักลงทุนไหมคะเพื่อนๆนักลงทุน
ก็ผมอยากให้ดูอย่างนี้ว่า ทำไมวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยยอมขายหุ้นกับสายการบิน4สายการบินขายทิ้งทั้งที่ขาดทุนมหาศาลนะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าเขามองไม่เห็นอนาคตของธุรกิจสายการบินแล้วถูกไหมครับเราคิดง่ายๆว่า อีกเอาปีนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องโอกาสที่จะมีจะกำไรไม่ต้องพูดถึงขาดทุนแน่ๆอยู่แล้วครับเพราะว่าตอนนี้เครื่องบินก็ ground กันเต็มสนามบินหมดแล้ว
อือหือ
อย่าลืมนะครับการที่สายการบินเอาเครื่องบินเนี่ย ground อยู่ที่สนามบินเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าเขาต้องมีจ่ายค่าเช่าพื้นที่ให้กับสนามบินด้วยนะคือถึงแม้ไม่ได้บินไม่มีรายได้ก็ยังเสียมีค่าใช้จ่ายไหนจะค่าพนักงานของยิ่งเฉพาะการบินไทยเนี่ย ตัวอะไรเขาเรียกอะไรนะสหภาพการบินไทยเนี่ยแข็งแรงอย่างเงี้ย
ค่ะ
การบินไทยก็คงต้องจ่ายเงินเดือนปกติอย่างเงี้ยคิดดูจะแบบรายได้มันบินก็ไม่ได้บินแต่มีค่าใช้จ่ายเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ อืม
มันไม่แปลกที่แบบมันจะต้องเข้าสู่กระบวนการล้มละลาย แต่ทีนี้พอเข้าสู่กระบวนการล้มละลายเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะฝากให้กับรัฐบาลและก็ประชาชนฝากให้ประชาชนเป็นหูเป็นตากันเพราะว่าการที่เข้าสู่กระบวนการล้มละลายแล้วเนี่ยคือปกติถ้าเป็นบริษัทเอกชนเนี่ยปกติมันจะเจ้าหนี้เนี่ยจะเป็นคนเอาเงินใหม่ใส่เข้ามาเม็ดเงินใหม่ใส่เข้ามามันไม่ใช่ตัวลูกหนี้เนี่ยจะเอาเม็ดเงินเพราะถ้าเป็นบริษัทเอกชนลูกหนี้มันเข้าสู่กระบวนการล้มละลายแต่ตัวเองไม่มีเงินแล้วถูกไหมฮะ
อ่า อันนี้เขาเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูของคุณกิ๊ด
จากเป็น คือจะเข้าสู่การฟื้นฟูมันต้องเข้าศาลล้มละลายก่อนถูกไหมฮะแล้ว
ถูกค่ะศาลล้มละลายกลาง
ก็มีแผ นฟื้นฟูออกมานะ
อ่า
นี่แผนฟื้นฟูปกติเนี่ยถ้าเป็นบริษัทเอกชนไปเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเจ้าหนี้ที่จะต้องเอาเม็ดเงินใหม่ใส่เข้ามาให้กับลูกหนี้เพื่อจะลูกหนี้จะได้มีสภาพคล่องในการบริหารจัดการธุรกิจของเขาได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
คือทั่วไปจะเป็นอย่างนี้อย่างบริษัทเหล็กของผมที่ผมขาดทุนมหาศาลอันนึงก็อย่างเงี้ยเข้าสู่กระบวนการ
มีประสบการณ์ตรง
ใช่ครับแล้วก็จะทำให้แบบ เจ้าหนี้ในที่สุดก็ต้องเอาเม็ดเงินใหม่เข้ามาแล้วก็ลูกหนี้
ค่ะ
ยอมลดส่วน ความเป็นของบริษัทนี้ลงไปนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปกติเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย คือหนี้สมมติถ้าเคยมีหุ้นคนที่มีผู้ถือหุ้นเดิมที่มีเคยหุ้นมีสัก100หุ้นเนี่ย
อือหือ
เข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยอาจจะเหลือหุ้นแค่10หุ้น
ค่ะ
แต่นี่คุณเอาคิดดูว่าคนที่มาซื้อหุ้นการบินไทยตอนนี้มันตอนนี้ยังไม่ได้เข้าสู่การศาลล้มละลายกลางเพื่อจะปรับโครงสร้างหนี้สมมติถ้าวันที่เข้าไปแล้วเนี่ยแน่นอน สัดส่วนของผู้ถือหุ้นเดิมทุกคนเนี่ยจะถูกทอนลงไป
ค่ะ
สมมติอาที่ต่างว่าสมมติถ้าแบบจาก100หุ้นเหลือ10หุ้นตอนนี้คุณซื้อหุ้นวันนี้คุณซื้อหุ้นการบินไทย100หุ้นพอถึงเวลานั้นหุ้นคุณจะเหลือแค่10หุ้นโดยอัตโนมัติ ตอนนี้ถ้าคุณเหลือหุ้น10หุ้นเนี่ยถ้าหุ้นการบินไทยราคาหุ้นการบินไทยไม่ขึ้นมา10เท่า
อืม
คุณก็ยังขาดทุนอยู่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะว่าพอหุ้นคุณจาก100หุ้นคุณเหลือแค่10หุ้น การที่จะทำให้คุณเท่าทุนเดิมก็หมายว่าคุณจะต้องหุ้นการบินไทยคุณต้องภาวนา ไปบนบานศาลกล่าว ทั่ววัดเมืองไทยเลยขอให้หุ้นการบินไทยขึ้นไป10เท่าเพื่อจะได้คุณเท่าทุนนะไม่ได้เพื่อกำไรนะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะหุ้นคุณจะหายไป10หายไปแล้ว90% เหลือ 10% เอง
อืม
อย่างนี้เป็นต้นแต่ผมกำลังคิดว่า มัน ที่เราต้องให้ประชาชนช่วยกันจับตาดูคือว่าอย่าปล่อยให้รัฐบาลเอาเม็ดเงินของภาษีของประชาชนเข้าไป เพื่อหนุนของบริษัทการบินไทยเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนที่จะต้องเอาเงินภาษีที่ตัวเองจ่ายเนี่ยไปช่วยเหลือบริษัทการบินไทยบริษัทการบินไทยไม่ใช่สมบัติของชาติแต่เป็นสมบัติของบุคคลใดบุคคลหนึ่งบางกลุ่มมากกว่าผมคิดว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องเอาเม็ดเงินภาษี
อืม ค่ะ
ขนาด ไทยไม่ทิ้งกันนี่เราไม่ทิ้งกันนี่ยัง 5,000 บาทยังจ่ายยากจ่ายเย็นแล้วจะเอาเงินไปถมกับบริษัทนี้ได้ยังไงใช่ไหม มันก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหนี้เองที่จะต้องเอาเงิน
อืม
มาใส่เข้าไปให้บริษัทนี้ที่ให้มันอยู่รอดได้
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ภาระของประชาชน
อืมค่ะโอ้คุณกิ๊ดนะ
ครับ
คือจะต้องใส่ไปสักเท่าไหร่คะเนี่ยการบินไทยถึงจะรอดไปได้ในช่วงที่เขายังบินไม่ได้นะช่วงนี้คือบินข้ามประเทศอาจจะไม่ได้แต่ว่าระหว่างประเทศก็ไม่แน่ใจว่ามันจะบินได้มากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ว่าก็มีภาระต้องจ่ายอยู่เรื่อยๆตอนนี้ภาระค่าใช้จ่าย
อืม ใช่ ใช่ครับ ผมว่าเป็นต้องเป็นหลักหลายหมื่นล้านนะฮะเพราะ
อืม
ว่าคือ ตัวต้องมาดูว่าตัวหนี้เนี่ยเขาไอตัวหนี้คงจะต้องมีการแปลงหนี้เป็นทุน
ค่ะ
คือเจ้าหนี้ก็ต้องมาต้องคือผมเข้าใจว่าเดี๋ยวในที่สุดต้องมีการประชุมเจ้าหนี้แล้วก็มีลูกหนี้เข้าไปประชุมด้วยเพื่อจะ มีตั้ง คณะบุคคลขึ้นมาบริหาร
ค่ะ
จัดการปรับโครงสร้างหนี้ซึ่งในส่วนหนึ่งก็อาจจะมีเป็นของลูกหนี้แล้วก็มีเจ้าหนี้ก็ส่งตัวเองตัวแทนมานั่งเป็นกรรมการของที่จะมาปรับโครงสร้างนี้
ค่ะ
แล้วก็ดูที่ว่า แบงก์ไหนจะยอมควักเงินออกมามากน้อยแค่ไหนก็คงจะได้ที่นั่งหรือได้สิทธิ์ได้เสียง
ค่ะ
ในการออกมติอะไรมากกว่าแต่ผมที่กลัวก็คือรัฐบาลเนี่ยความที่อยากจะมีสิทธิ์มีเสียง ในบริษัทการบินไทยกลัวจะเป็น คนที่จะเอาเม็ดเงินมาใส่ที่เยอะที่สุดเพื่อจะให้ตัวเองยังมีเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่
อือหือ
ในที่สุดเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะว่าในเมื่อ ธุรกิจการบินเนี่ยเรารู้ว่าปีนี้ตายแน่ๆตายสนิทและปีหน้ายังมองไม่เห็นว่าโอกาสจะฟื้นเลยเพราะฉะนั้นก็มันไม่ได้เป็นธุรกิจที่ควรจะเอาเม็ดเงินซึ่งตอนนี้ หลังจากประกาศโครงการเกือบ2 ล้านล้านบาทของรัฐบาลเนี่ยมันจะทำให้หนี้สาธารณะกลายเป็น 60% ที่ผมยังมองเราไม่ออกว่าจะเอาเงินที่เป็นหลักหลายหมื่นผมคิดว่าในที่สุดก็ต้องเป็นจาก
ขึ้นภาษี
ขึ้น ในที่สุดก็ต้องขึ้นภาษีเพราะว่า
รายได้จากภาษีนะคะ
ไม่